เป็นป่าแตงของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะอวยก่อนเนาะค่ะเนาะอวยกล่อง ไกลบ่ค่ะพูน กะสิย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างย่างพามาเบิ่งเขาซื่อๆนี่ของเนาะค่ะปลูก นี่ค่ะ <laughs> มืดบ่เนาะค่ะบ่ค่อยสว่างเนาะ ทางนี้ทางนี้สิสว่าง วานวังหันเนาะค่ะงามเลยเด้นี่ค่ะ เอาหน้าแปลงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นไถพื้นที่ไถนะคะเนาะ ไถไว้ ไถไว้ให้หญ้าเพิ่นเหี่ยวเฉานะคะแล้วก็สิได้มาชักหลอกนี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปปลาแตงนะคะก็เลยจ้ะพี่น้อง บ่มีคลิปหยังดอกค่ะ <laughs> ย่างเลาะย่างเฮินอยู่เป็นปลาแตงของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะอวยก่อนเนาะค่ะเนาะอวยกล่อง ไกลบ่ค่ะพูน ก็สิย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างย่างพามาเบิ่งเขาซื่อๆนี่ของเนาะค่ะปลูก นี่ค่ะ <laughs> มืดบ่เนาะค่ะบ่ค่อยสว่างเนาะ ทางนี้ทางนี้สิสว่างนี่แหละ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะค่ะว่ามือหนึงมือหนึงเฮาเฮ็ดอีหยังนะคะจังซี่นะคะนั่นแหละก็เลยอยากให้เห็นคือว่าแม่นั่นเป็นคนที่เนาะตรงนี้ก็ไถปรับพื้นที่แล้วนะพ่อใหญ่ข่อยเราไถปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราสิ สิพากันปลูกบักแตงอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะไถไว้เตรียมไว้เนาะค่ะงามเขางามแต่ว่าเพิ่นอยากถึกฝนอยู่เนาะค่ะตั้งแต่วานมานี่เพิ่นถึกฝนแค่เทื่อเดียวบ่ค่ะเทื่อที่สองเทื่อนี่แหละค่ะแต่ว่าหังบ่แห้งดอกตกตลอดเลยแต่ว่าหังอันแห้งอยู่เทื่อนึงเนาะค่ะนั่นแหละ นี่ก็ มาเนาะค่ะเนาะย่างเลาะมาเบิ่งเนาะค่ะเขาเขาก็งามอยู่เนาะค่ะแต่บ่หลายดอกบ่นี่เนาะค่ะแปลงนี้เขาเขาวานหลานะคะเขาเขาวานหลาแต่ว่าทั้งทั้งแถวสกลนครหนองคายนี่เขาเขาสิเคียงหัวเข่ากันแล้วเนาะค่ะเนาะอืม นั่นแหละ มันแก่ไปหลายๆลูกหนึ่งแต่ว่าบ่มีเม็ดเลยจ้ะ เขาก็งามงามจ้ะทุกคน เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเขาข่อยงามแล้วเห็นบ่แต่ว่าบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะทุ่งนาก็รอได้จ้ะทุกคน อันนี้ก็ มาเว้าสู่กันฟังเลยเนาะค่ะเนาะเรื่องให้เรื่องหน้าเฮาเลยแหละเนาะค่ะเนาะนี่ ก็อยากให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม ได้โอกาสย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างเลาะเลาะ เลาะสาได้แหละค่ะเลาะมาเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นได้จ้ะเด้อแม่นั่นพาเที่ยวพาเลาะเพิ่นว่าเลาะได้บางอยู่เนาะค่ะสู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ ก็สิมาเก็บยอดแตงคือเก่า ทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรพาเลาะพาเพลินนะจ๊ะ เมื่อนี้ก็สิมาเพลินในป่าแตงแม่นั่นแหละแหละค่ะนี่ มาถึงแล้วทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรพาเลาะพาเพลินนะจ๊ะ เมื่อนี้ก็สิมาเพิ่นในป่าแตงแม่นั่นแหละแหละค่ะนี่ มาถึงแล้วเนาะตรงนี้ก็ไถปรับพื้นที่แล้วนะพ่อใหญ่ข่อยเราไถปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราสิ สิพากันปลูกบักแตงอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะไถไว้เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็ไถปรับพื้นที่แล้วนะพ่อใหญ่ข่อยเราไถปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราสิ สิพากันปลูกบักแตงอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะไถไว้เตรียมไว้เนาะค่ะทางอยู่เนาะค่ะสู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่าเนาะตรงนี้ก็ไถปรับพื้นที่แล้วนะพ่อใหญ่ข่อยเราไถปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราสิ สิพากันปลูกบักแตงอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะไถไว้เตรียมไว้เนาะค่ะ อยากให้เบิ่งว่าทั้งแต่ว่าทั้งสุรินทร์นี่เขาก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ ทุกคน ทุกคนเขาก็สิอยู่ประมาณนี้เพราะว่า ไอเอาหน้าแปลงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นไถพื้นที่ไถนะคะเนาะ ไถไว้ ไถไว้ให้หญ้าเพิ่นเหี่ยวเฉานะคะแล้วก็สิได้มาชักหลอกนี่คือหญ้างามแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ย่างมาพอบักฮง เห็นบ่จ้าบักฮง บ่มีเม็ดได้นี่ค่ะ ทุกคนนี่นี่ บ่มีเม็ดเลยเนาะค่ะปลูก นี่ค่ะ <laughs> มืดบ่เนาะค่ะบ่ค่อยสว่างเนาะ ทางนี้ทางนี้สิสว่าง ดีจ้าสวัสดีนะคะมื้อนี้สิย่างเลาะลงไปเบิ่งเขาก่อนจ้า เขาก็คือจังแห้งคือจังแรงแต่เนาะฝนบ่มาเนาะค่ะป้าตรงนี้แหละ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะค่ะว่ามือหนึงมือหนึงเฮาเฮ็ดอีหยังนะคะจังซี่นะคะ นั่นแหละก็เลยอยากให้เห็นคือว่าแม่นั่นเป็นคนที่ก็เลยจ้าพี่น้อง บ่มีคลิปหยังดอกค่ะ <laughs> ยางเลาะยางเฮินอยู่เป็นปลาแตงของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะอวยก่อนเนาะค่ะเนาะอวยกล่อง ไกลบ่ค่ะพูน ก็สิย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างย่างพามาเบิ่งเขาซื่อๆนี่ค่ะเนาะตรงนี้ก็ไถปรับพื้นที่แล้วนะพ่อใหญ่ข่อยเราไถปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราสิ สิพากันปลูกบักแตงอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะไถไว้เตรียมไว้เนาะค่ะนี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปปลาแตงนะคะ แต่ว่าทางนี้สิยังบ่ทันได้เคี่ยวหัวเขาเนาะค่ะพูนขึ้นไปทางพูนก็ทางอยู่เนาะค่ะ สู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ ก็สิมาเก็บยอดแตงคือเก่าทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรพาเลาะพาเพลินนะจ๊ะ เมื่อนี้ก็สิมาเพลินในป่าแตงไม่นั่นแหละแหละค่ะนี่ มาถึงแล้วนี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปป่าแตงนะคะ ทางอยู่เนาะค่ะ สู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่าทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรพาเลาะพาเพลินนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิมาเพลินในป่าแตงแม่นั่นแหละแหละค่ะนี่ มาถึงแล้วนี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปป่าแตงนะคะ แล้วนะคะ จุดที่จะทำงานนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ที่เบิ่งให้จบในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้านี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปป่าแตงนะคะ วานวังหันเนาะค่ะงามเลยดินี่ค่ะ ดีจ้าสวัสดีนะคะ มื้อนี้สิย่างเลาะลงไปเบิ่งเข่าก่อนจ้าเข่าก็คือจังแห้งคือจังแรงจ้ะเนาะฝนบ่มาเนาะค่ะป้าตรงมื้อนี้ย่างย่างส้มอีกแล้วเนาะค่ะเนาะส้มปลาเข่าเนาะค่ะพื้นที่ป่าข้าวนะคะ สวยไหมจ้าทุกคนผลสวยขนาดเลยจ้า <laughs> งางอยู่เนาะค่ะสู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่ามื้อนี้ย่างย่างส้มอีกแล้วเนาะค่ะเนาะส้มป่าเขาเนาะค่ะพื้นที่ป่าข้าวนะคะ สวยไหมจ้าทุกคนผลสวยขนาดเลยจ้า <laughs> แล้วนะคะ จุดที่จะทำงานนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ที่เบิ่งให้จบในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเป็นปลาแตงของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะอวยก่อนเนาะค่ะเนาะอวยกล่อง ไกลวะค่ะพูน กะสิย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างย่างพามาเบิ่งเขาเสื้อนี่เขาค่ะ ว่าสิลงมาเบิ่งเขาก็เลยเห็นบักฮุงเนาะค่ะเนาะ บักฮุงต้นเตี้ยนะคะ เตี้ยๆนึงเนาะค่ะนี่ บ่สูงนะคะ แต่ว่าแม่นั่นว่าสิเอาเม็ดมันแล้วนะคะ จุดที่จะทำงานนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ที่เบิ่งให้จบในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าบางอยู่เนาะค่ะ สู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่ามันแก่ไปหลายๆลูกหนึ่งแต่ว่าบ่มีเม็ดเลยจ้ะ เขาก็งามงามจ้ะทุกคน เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเขาข่อยงามแล้วเห็นบ่แต่ว่าบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะ อยากให้เบิ่งว่าทั้งแต่ว่าทั้งสุรินทร์นี่เขาก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ ทุกคน ทุกคนเขาก็สิอยู่ประมาณนี้เพราะว่า ไอ้มื้อนี้ย่างย่างส้มอีกแล้วเนาะค่ะเนาะส้มปลาเขาเนาะค่ะพื้นที่ป่าข้าวนะคะ สวยไหมจ้าทุกคนผลสวยขนาดเลยจ้า <laughs> งานนี่ก็สิย่างนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปป่าแตงนะคะ แต่ว่าทางนี้สิยังบ่ทันได้เคี่ยวหัวเขาเนาะค่ะพูนขึ้นไปทางพูนก็สิเป็นป่าแตงของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะอวยก่อนเนาะค่ะเนาะอวยกล่อง ไกลวะค่ะพูน ก็สิย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างย่างพามาเบิ่งเขาเสื้อนี่เขา วานวังหันเนาะค่ะงามเลยดินี่ค่ะ เลยจ้ะพี่น้อง บ่มีคลิปหยังดอกค่ะ <laughs> ยางเลาะยางเฮินอยู่นี่ก็สิยางนี่ถือเสือกเนาะค่ะเนาะ ถือเสือกขึ้นไปปลาแตงนะคะ บางอยู่เนาะค่ะสู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่าเมื่อนี้ยางยางส้มอีกแล้วเนาะค่ะเนาะส้มปลาเขาเนาะค่ะพื้นที่ป่าข้าวนะคะ สวยไหมจ้าทุกคนผลสวยขนาดเลยจ้า <laughs> เงา วานวังหันเนาะค่ะงามเลยดินี่ค่ะ ของเนาะค่ะปลูก นี่ค่ะ <laughs> มืดบ่เนาะค่ะบ่ค่อยสว่างเนาะ ทั้งนี้ทั้งนี้สิสว่างเขาเขาวานหลานะคะเขาเขาวานหลาแต่ว่าทั้งทั้งแถวสกลนครหนองคายนี่เขาเขาสิเคียงหัวเขากันแล้วเนาะค่ะเนาะอืม นั่นแหละ บางอยู่เนาะค่ะสู่กับแดดเมื่อกี้นี่มันมันเป็นเงาเงาบังแดดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาถึงป่าแตงแล้วนะคะ กะสิมาเก็บยอดแตงคือเก่าแล้วนะคะ จุดที่จะทำงานนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ที่เบิ่งให้จบในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า วานวังหันเนาะค่ะงามเลยเด้นี่ค่ะ ทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ